เพื่อนบ้านเสียงดังแก้ไขแบบใดให้ปรองดอง ข้อที่หนึ่งปิดประตูหน้าต่างให้สนิท หรือว่าเลือกบานประตูหรือว่าบานหน้าต่างที่แบบว่าเฮ็ดจาก ยู พี วี ซี เพราะว่าสิช่วยดูดซับเสียงรบกวนเข้าตัวบ้านได้ ข้อที่สองเจรจากันด้วยความเป็นมิตร ถ้าเกิดว่าเราพอรู้จักกัน ควรบอกกล่าวกันด้วยดีในช่วงเวลาที่เหมาะสม เช่น เวลากลางเว็นหรือว่าเวลาแบบกลางคืนที่แบบว่า ยามมีการที่แบบว่าเสียงรบกวนกันแบบดังอีหลีจั่งซี้แหม ข้อที่สาม ขอความช่วยเหลือจากนิติบุคคลหากบ่สามารถคุยกันได้ หรือว่าแบบว่าบ่อยากแสดงตัวจั่งซี้ก็ควรสิแจ้งนิติบุคคลให้เป็นคนกลางหรือในการแจ้งเตือนเพื่อนบ้านหลังดังกล่าว ข้อที่สี่ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดมาแล้วสามข้อบ่ สำเร็จบ่เป็นหยังบ่มีผลอิหยังก็ให้แจ้งตำรวจ หาก หากข้อความด้านบนเฮ็ดแล้วบ่ได้ผลแนะนำให้โทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากตำรวจในพื้นที่นั้นๆให้ช่วยเหลือให้ส่งสายตรวจมาแบบนี้ ก็แบบมาจัดการปัญหาแล้วก็ดูแลความเรียบร้อย เว้าเรื่องอั่นเสียงดังก็คิดพ้ออั่นข่าวอันหนึ่งแบบว่า ผู้หญิงแบบว่ามาเช่าห้องอยู่คนเดียวจั่งซี้แหมบัดนี้ เพิ่นบอกว่าแฟนเพิ่นมาจากเมืองนอกบัดนี้ก็ แบบว่ามาเฮ็ดการบ้านกันน่ะมันเสียงดังอะเออแล้วอั่น เพิ่นบอกว่าอั่นแฟนเพิ่นมาจากเมืองนอกแล้วบัดทีนี้ก็มาเฮ็ดการบ้านกันแม่นบ่บัดนี้คนข้างห้องเขาก็ได้ยินจั่งซี้แหมแบบว่าห้องมันบ่เก็บเสียงอะพี่น้องเออพอสินึกออกบ่แบบว่า มันบ่แม่นห้องที่แบบว่า อั่นราคาแบบราคาแพงๆที่แบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดดีดีจั่งซี้แหมแบบเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดอิหยังกุกกักกุกกักแหน่ก็ได้ยินจั่งซี้นะเออคือห้องข้อยซุมื้อนี้ล่ะก็เป็นแบบนั้นคือกันแบบว่า เฮ็ดอิหยังแหน่ก็ได้ยินจั่งซี้แหมบัดทีนี้ อั่น คนข้างข้างห้องน่ะเขาก็เลยไปแจ้งนิติบุคคลบอกว่าบ่ได้นอนเลยนี่สามสี่คืนติดกัน อั่นคนข้างห้องเขาเอาอั่น ผู้ชายมานอนนำอิหยังซี้นะเพราะว่าเพิ่นเป็นสาวโสดนะเพิ่นมาอยู่ห้องเช่าห้องอยู่หั้นอยู่ผู้เดียวว่าซั้นเพิ่นแจ้งนิติบุคคลว่าเพิ่นนั่นมาอยู่ผู้เดียว บัดนี้นิติบุคคลก็เลยอั่นไปบอกเพิ่นว่า อั่นห้องมันบ่เก็บเสียงเด้อเฮ็ดอิหยังก็ เบาเบาแหน่ค่อยค่อยแหน่เขาเจ้าบ่ได้นอนอิหยังประมาณนี้นะเออมันก็เลยเป็นข่าวบัดนี้อั่นที่ที่มันเป็นข่าวเพราะว่าอั่น คนข้างห้องเขาไปโพสต์นะว่าอั่นแบบว่า อั่น นอนบ่ได้เลยเพราะว่าอั่นข้างห้องเขาเจ้าแบบว่าอั่นอิหยังอั่น ฟันกันยับหรืออิหยังหรืออิหยังกันสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะเออแล้วเขาก็เข้าใจผิดเขาก็คิดว่ามีเรื่องทะเลาะกันหรือเปล่าอิหยังซี้นะเออมันก็เลยเป็นข่าวอะล่ะจริงๆแล้วก็บ่ได้ทะเลาะกันดอกเพียงแต่ว่าเขาเจ้าเสียง